ไม่ใช่แค่ภาคอีสานที่มีลาบหมู แต่คนภาคเหนือก็มีเมนูลาบเหมือนกันจ้า แตกต่างกันที่ลาบหมูภาคเหนือจะเด่นที่พริกลาบ ที่ประกอบไปด้วยเครื่องเทศนานาชนิด ทำให้มีกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ มีสมุนไพรต่างๆที่คั่วจนสุก และมีมะแขว่นที่เป็นส่วนผสมหลัก ทำให้ลาบหมูคั่วเมืองเหนือของเรามีรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน หอมถึงเครื่องมากๆ แค่ได้กลิ่นก็น้ำลายสอแล้ว ไปเข้าครัวกันจ้า ขั้นตอนแรกให้เตรียมชามผสมใบใหญ่ นำหมูสับ พริกลาบ ตับหมูทอด ไส้อ่อนหมูทอด และหนังหมูใส่ลงในชามผสม ขยำทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นตั้งกระทะด้วยไฟกลางให้ร้อน เทน้ำมันลงไป ใส่ส่วนผสมหมูที่เราคลุกเตรียมไว้ตอนแรก ผัดผัดคั่วคั่วให้หมูพอสุก เราจะใส่น้ำปลาตามลงไปที่ขอบกระทะ เพื่อให้ลาบของเรามีกลิ่นที่หอมมากยิ่งขึ้น ผัดจนลาบหมูคั่วสุกทั่วกัน ด้วยไฟกลางระวังกระทะไหม้นะ เมื่อลาบหมูคั่วสุกทั่วแล้ว เราจะใส่ผักชี ผักแพรว และต้นหอม ผัดให้เข้ากันอีกครั้งและปิดไฟได้ กลิ่นหอมถึงเครื่องมากๆ เตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยจ้า ได้ผักราบกับข้าวเหนียวทานคู่กัน บอกเลยว่าต้องลอง อย่าลืมไปทำตามกันดูนะ รับประกันความรำแต๊ๆ